เพิ่งเข้าวงการสะสมครั้งแรกเนาะ ปกติไม่เคยเข้าวงการนี้เลย ก็ อย่างน้อยก็ร่วมประมงนะคะ อีฟชอบรายการนี้นะ ขออนุญาตวางท่านก่อนนะคะ อีฟชอบรายการนี้นะ รายการเนี่ย ทองทิพย์ซาตินหน้ากาก 2K ลงยาหลังม่วงไล่สี จัดสร้าง 100 เหรียญ จำไม่ได้ว่าปิดไปเท่าไหร่ ปิดไปที่ 200แต่สีสวยจริงๆนะ คนที่เข้าวงการเนี้ยคือจะเข้าใจแบบ สะสมอะ จริงๆเคยเก็บมาก่อนหน้า ตอนนั้นครั้งแรกเลยที่เก็บมา7กล่อง แล้วตอนนั้นเราดูแลบูชาไม่ไหวเลย ให้เลยแบ่งญาติไปให้เขาเอาไปดูแลต่อ ถ้าไม่แบ่งไปให้ญาติตอนนั้นก็นับได้ว่า10กว่ากล่องได้อะ มันไม่ใช่ของปลอมนะทุกคน อย่าไปเข้าใจผิดนะ ทำไมว่า ทำไมคนอื่นถึงร่วมปมเยอะ ทำไมเขาถึงชอบสะสม เชื่อได้ว่าถ้าคนชอบรายการเนี้ย จะหาเก็บสะสมเลยล่ะ ใช่ สะสมเถอะอีฟ เอามาบูชาเถอะ อย่างน้อยก็ปกป้องคุ้มครองเรา อ่ะ ใช่ แล้วอย่างรายการเนี้ย ลงยาแดงผิวไฟเนี่ย คือแบบ ไม่เก็บไม่ได้อะ คือแบบใครที่เข้ามาวงการเนี้ย คือก็ต้องเก็บอะ ไม่มีใครเขาเอาของปลอมมานั่งเล่นกันหรอก เชื่อเถอะ ไม่มีใครเอาของปลอมมาแบบนี้ได้หรอก อย่าว่าแต่การเก็บเลย บางองค์บางรายการมันหายากนะ เพิ่งเข้าวงการสะสมครั้งแรก ถ้าแบบว่าพร้อมปล่อยนะ บางทีก็ปิดมาราคาเบาๆ ราคาเบาหวานอะ จริงๆมันบางรายการมันก็แค่จบกันที่300-400อัพ บางรายการ500ขึ้นไป บางรายการมันก็ ถ้าคนชอบจริงๆ อาจจะหลักพันขึ้นไปอย่างเงี้ย คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าเก็บรายการอันไหนมั่ง